สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอเอะ Laogirl เด้อทุกคน มื้อนี้น้องโอเอกะ สิพาพี่น้องมาตัดผักสลัดนะทุกคนมีปลูกก็ต้องมีเก็บ <laughs> นี่จ้าอยู่ทางหลังโอเอเลยน่าจะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วทุกคนเพราะว่าโอเอก็มีเมนู <laughs> ก็เลยต้องเก็บเกี่ยวเนาะ ก็ถามว่าอิงใส่ เวลาก็น่าสิได้เก็บเกี่ยวเลยแหละเพราะว่า ตอนโอเอเมื่อกะปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเมื่อสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ก็คืออาทิตย์ที่สี่แล้วนะทุกคนน่าจะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วหรือว่าจงไว้อีกจัก อ่า จักอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าสิได้เนาะทุกคนแต่ว่าโอเออยามยามมันคมหันนะกับมีแนวกินก็เลยสิมาตัดเลยเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะทุกคนอุปกรณ์ก็มี <laughs>
นี่จ้าทุกคนผักสลัด แล้วก็มีต้นอารมณ์ดีนำเด้อทุกคน นี่ ใส่ใส่รูดมนต์ด้วยสัน นี่ทุกคน จึ๊กจ้ะ นี่ผักสลัดก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> เล่นกล่องไม้เนี่ยอวยไปอวยมาอยู่เอ้ย เล่นค่าตั้งกล่องเนาะทุกคนนี่ มันกะสิมี ต้นน้อยต้นใหญ่อะไรเนาะทุกคนโอเอมาปลูกก็ประมาณนี้เนาะ มาเบิ่งนำกันทุกคนเนี่ย ฝนตกขึ้นใส่คักๆโอเอฮะก็สีน้ำลาเอามากิน งามอยู่เด้ทุกคนต้นบ่งามนี่น้อยสุดกว่าหมู่ นี่ก็ต้นงามก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ โอเอเห็นงามอยู่ ประมาณสองสามกกเนาะงามกว่าหมู่กับสองกกนี่เลยทุกคน ตัวนี้นะห่อแล้ว ห่อแล้วก็ช่วงสิบหวานปานใดดอกนะทุกคน แต่ว่ามีข้อดีก็คือโอเอปลูกแบบออร์แกนิกเด้อจ้าปลอดสารพิษทุกคนงามอยู่เด้แหละเด้พอดีเลย <laughs> นี่จ้า นี่ห่อก็งามๆเลยนะทุกคน นี่อันนี้เลี้ยงแล้ว ทั้งถึงนะบ่ทันใหญ่แต่ว่าใบลุ่มมันน่ะเลี้ยงแล้ว กินคอสเนาะอันนั้นเนาะนี่ก็มีบัตเตอร์เวีย บัตเตอร์เวียเนาะซีอิทเนาะเลดบัตเตอร์เวียทุกคนจ้าอันนี้มีสามต้น <laughs> แล้วก็มีกินโอ๊ก <laughs> กินโอ๊กกับบุญใหญ่สับในสนิทเลยทุกคนปล่อยไว้เพียงเดียวสิคมนะแล้วก็มี ผักอันนี้พร้อมผักชีฝรั่งเด้อ แบบว่าเบิดเท่านี้เลยได้ทุกคนผักโอเอกันเลยเนาะ <laughs> ปลูกไว้ผักสลัดเนาะทางพุ่นก็จะเป็น ผักอันนั้น ผักบัวระพาเนาะ เออบัวระพานี่ทุกคน นี่ นี่ แต่ต้นใหญ่ๆที่มันเป็นดอกไปสิทุกคนอยู่ทางกลาง สิเป็นตัวโอเอเอากิ่งมันมาเน็บใส่เนาะทั้งของนะสิเป็นโอเอปลูกเอาต้นปลูกทางกลาง ทางกลางใส่ใส่กิ่งตัวนี้นะใส่โก๊กมันปลูกเนาะทุกคนอันนี้ว่านผักหอมหน่อยบ่เกิดทุกคนเอ้ย นี่เราจะพามาเบิ่งอันนี้พร้อมทุกคนเอ้าหมุนกล่องไปใช่ปะ นี่ โอเอจะพามาเบิ่งต้นโอ้ จะนายฮะก็เอามาให้ปลูกเนาะทุกคน ต้นมะเกียงน้อยๆน้อยๆเบิ่งแน่เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งอันนี้พร้อมทุกคน เมื่อ ไอที่ว่าโอเอสีดไปตั้งแต่คลิปก่อนๆนะทุกคน ที่ว่าใส่ผักกระเดาอันน้ำผักกระเดามาสีดนะทุกคนกระต่ายพี่อะตายแต่ว่าโอเอบ่ได้ฮักอันนั้นออกเนาะบ่ได้ฮักต้นที่มันงอแล้วมันก็แล้วบ่เศร้างอเลยทุกคน สงสัยสิเป็นเบิดต้น <laughs> เพราะว่าขึ้นแห้งกว่าหมู่เนาะ แต่กับพี่พี่น่ะตายทุกคนพี่ตายแต่ว่า ตัวที่มันงอไปแล้วเขาจะว่ามันมันบ่คืนมาเนาะถ้ามันบ่ปลงใหม่โอเอก็เลยต้อง มาเด็ดถิ่มตอนนั้นบ่บ่บ่เด็ดเนาะคือว่ามันสิเศร้า แล้วก็เจ้าก็เลยบอกว่ามันบ่เศร้าถ้ามันบ่ปลงใหม่เนาะมามื้อนี้ก็มา ทำลาย <laughs> บ่แม่นทำลายเนาะทุกคน เด็ดออกให้มันปลงใหม่ถ้ามันบ่ปลงใหม่ก็ปลูกใหม่เท่านั้นแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะทุกคนอัศมีก่อนนี่ แต่ก็มีต้นอันนี้พร้อม เกิ่งกระเจี๊ยบแดงเนาะหรือว่าอยู่บ้านตัวเองเขาจะเอิ้น กกสมพอดีแหละ ทางอันนะ อันนั้นเนาะเอื้ออันนั้นคนพม่าเขาจะเอามากินมากินได้ทุกคน ปลูกไว้อัน อันตัดไปให้ลาตลอดนะ งามๆปลูกนะโอ้ยบ่เคยเห็นได้กินหมากจักเทื่อได้กินแต่หยอดมันเนาะ หยอดมันก็บ่ค่อยกินดอกมีแต่ปิดให้เขาจะโอ้ยบ่ได้กินเนาะ <laughs> ถ้าเป็นหมากก็บ่เป็นจักเทื่อ อันนี้ปลูกใหม่เนาะตัวเก่าดัดตายแล้วทุกคน เป็นอีหยังเอากิ่งมันปลูกอะง่ายๆทุกคนปลูกง่ายมันก็เลยตายง่าย ใบตอกใบเตยเนาะ โอ้เมื่อวานนี้โอ้เอ้ปลูกกกหมากพริกทุกคนพ้นห้ามเสยพ่อขากะลิ แต่ว่าดินเจือนที่สิเฮ็ดจังเลยเนาะ นี่กกหมากพริกอันนี้นะสิเป็นกกพริกกะเลียง นี่สถานการณ์ต่อไป สิเสียหญ้าแล้วก็สิปลูกหมากพริกขี้หนูเนาะถ้าคุณกับผัก ผักอีเลิศหรือว่าใบสะพูนี่ทุกคนมีอันนี้พร้อมได้ที่บอลหกหกนี่เบิ่งสิพามาบอลเบิ่งบอลหกหก <laughs> มีอันนั้นนำ หัวกระส่ายนะทุกคน นี่ กกกระส่าย หัวกระส่ายเนาะเนี่ยทุกคนงามอยู่ในหางท่านละหอนยามตัด เนี่ยโอ้ยว่าสิพามาตัดพักไปว่า ไปทุทีบแล้วเนาะ <laughs> พาไปเลาะบึงสวนเฉย เดี๋ยวไปไปตัดพักนำกันเนาะทุกคนกะสิคำแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็ สิกินเมี่ยงทุกคนสิพากันเฮ็ดเมี่ยงกินเนาะป้าน้อยเราออกไปข้างนอกเนาะมื้อนี้วันหยุดของป้านะเราก็เลยออกไปข้างนอกให้เราซื้อ พวกข้าวปุ้นซื้อพวกกันผักหอมหน่อยมานํตัว ก็เลย จัดการเลย <laughs> ไปไปทุกคนมามาตัดผักนำกัน โอเอสินางตังเยอะเด้อมื้อนี้ <laughs> ตัดเอาก็ยังไงก่อนนะ มาดูสิจะเป็นยังไงโอ้โหขี้ดินโอบทุกคน ต้นหนึ่ง จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ว่าอะไรก็คิดหอดเป็ดตะกี้เนาะ อันเด็ดผักสลัดออกมันให้เป็ดเลย มาจ้ะ ที่สอง งามดีทุกคน แต่ว่าเราได้ถิ่มใบลายเนาะ มันเหลือง งามสุดนี่ต้น <laughs> ยามนี้นะผักน่ะสิงามแล้วทุกคนแต่ว่าดินโอ้ยบ่ได้งามปานใดเนาะ ฝุ่นคุยบ่พอนะ ตัดเบิดเลยเนาะทุกคน โอ้ยกะสิแบ่งให้เจ้านางนำเนาะทุกคน ผักคอดลายเบิ่ง แบ่งพุ่นละต้นสองต้น อันผักผักซีอีทมีสามต้นกะ มีสามบาทเนาะทุกคน โอ้ยกะกกหนึ่ง <laughs> ยังบ่แล้ว สิเอาเขาไปไว้ตู้เย็นให้เราเลยเนาะตอนแรงบางทีเรามาเด็กๆหิวข้าวหั้นนะ กินแกมกับ มาม่าอวสาน <laughs> เมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยเด้อทุกคนเด้อ ได้แล้วทุกคนไปไปล้างกันเลย โอ้ยมือคือดำแท้ ในที่สุดกะตัดมาจนเบิดทุกคนเดี๋ยวเราว่าสิเอาตอนนี้เลยเนาะเดี๋ยวกะสิเอามาแบ่งกัน <laughs> มีเงิน อ่า สามหลังเนาะทุกคนบ่แม่นสามหลังเนาะอะ มีเงินสองหลังเดี๋ยวสามสามเทิงนี่โอเอนำ ตัดผัก <laughs> ปั่นกันเลยสามผูด <laughs> สามแบ่ง <laughs> ตดอารมณ์ดีว่าไอ้กงให้กูว่าซะ ล้างน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวไปล้างเอาเองเดี๋ยวไปล้างเอาเองจะได้ศึกษา <laughs> ล้างนิดนึงทุกคน มืดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ล้างเอาหน่อยหนึ่งทุกคน ล้างเพราะว่าขี้ดินบ่อ่าเกิมพักเนาะ แล้วก็บัดสิกินจะไปปิดปิดปิดล้างอีกเนาะทุกคน ขี้ดินเต็มอยู่พ้นโต๊ะห้ามทุกคนมันผงขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ต้นเล็กต้นน้อยตัดให้เบิดเลยเก็บเหลียบนะทุกคน เดี๋ยวสิเอามาปลูกไหมนะโอเอกำลังซื้อในอันนั้นมันมาปลูกเนาะกำลังสั่ง สั่งมาปลูกโอเอสั่งมีอิหยังมีคอสมีกินโอ๊กมีบัตเตอร์เฮดนำเนาะทุกคน <laughs> รอเบิ่งต่อไปว่าสิได้ผลหรือบ่อันนี้โอ้ยโอเอไปเอามาจากกันน้ำอาบัวหั่นเนาะทุกคนไปขอแล้วมาอันนี้ ไปขอเบี้ยมาเลยได้ทุกคน <laughs> บ่ได้บ้านเอง ป้าขี้ดินที่ว่าวะ ฮ่าทุกคนเอ้ยดำปืดเลย เดี๋ยวต้องล้างซองน้ำแล้วน้ำหนึ่งคือสิบ่ได้แล้วทุกคนน่าจะบ่รอด เอาอีกแค่จังน้ำเนาะ นี่ มาแล้วเต็มกระสอบเลยทุกคน <laughs> เรียบร้อยแล้วทุกคนพอดีเต็มกระสอบหน่อยนึงเลย เดี๋ยวปะ มือแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปปั่นผักกันเลยทุกคน <laughs> มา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 จ้ามาปั่นผักกันเลยบาดนี้ <laughs> ผักกระสามหนึ่งสามส่วนเด้อค่ะหารสาม แบ่งให้มันเกิงเกิงกันเด้กันจะมันสีบเกิงว่าซาน <laughs> คำแบบกระฝ่าวด้วยเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้กินเมนูของโปรดจ้าพี่น้องติดใจเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> แซ่บบักคักเลยพี่น้องเอ้ยติดใจแห้งข้าสั่นกับข้อฝากคลิปไว้สำนี้เด้อพอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย